เสียงอิหยังวะ ดังตึมๆ ตอนเที่ยงตรงอยู่ชายแดน บ่แม่นเสียงจุดบั้งไฟเด้อ แต่เป็น F-16 บ้านเฮา เอาของขวัญไปส่งให้ฝ่ายเพิ่นถึงที่ อยากฮู้บ่ว่าข้างในเป็นหยังคลังปืนคือมาแตกโพละๆจังซี้ เอาล่ะครับคุณผู้ฟัง หลังจากเปิดตัวกันด้วยภาษาบ้านๆไปแล้ว เฮามาเข้าเรื่องจริงจังกันแบบด่วนๆเลยดีกว่า เพราะเรื่องนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆวันนี้เลย เมื่อตอนเที่ยงตรงเป๊ะๆ กองทัพอากาศของเฮาได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มเป้าหมายทางทหารของฝ่ายกัมพูชาแบบเน้นๆ บ่แม่นจุดเดียวนะครับคุณผู้ฟัง แต่เป็นสองจุดหลัก ซึ่งทั้งสองจุดนี้เป็นคลังอาวุธ แล้วก็คลังกระสุนขนาดใหญ่ของเขาเลย ฮึม คุณผู้ฟังบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วอยู่ดีๆ บ้านเฮาถึงต้องเปิดปฏิบัติการรุนแรงรุนแรงเบอร์นี้ เรื่องของเรื่องมันมีที่มาที่ไปครับ การโจมตีครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนทหารบกของเฮาที่กำลังปะทะอย่างดุเดือดเดือดอยู่ที่ชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วบ้านเฮานี่เอง ซึ่งการปะทะภาคพื้นดินเนี่ยมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝ่ายกัมพูชาได้ระดมยิงทั้งปืนใหญ่แล้วก็จรวดข้ามมาฝั่งเฮาก่อน อ้าว พอเขาเริ่มก่อน เราก็ต้องตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตย แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องทหารของเฮาที่อยู่แนวหน้า มันก็เลยเป็นที่มาของปฏิบัติการของขวัญทางอากาศในวันนี้ยังไงล่ะครับ เรื่องนี้ทางกองทัพภาคที่หนึ่งออกมายืนยันข้อมูลเองเลยนะ ว่าเฮาทำเพื่อตอบโต้ และก็สนับสนุนปฏิบัติการภาคพื้นดินจริงๆ บ่ใช่อยู่ดีๆก็ไปรุกรานไผ ทีนี้เฮามาเจาะลึกรายละเอียดกันดีกว่า ว่าของขวัญสองกล่องใหญ่ๆ ที่ F-16 ของเฮาเอาไปส่งให้เนี่ย มันไปลงตรงใดแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง เป้าหมายแรกนะครับคุณผู้ฟัง อยู่ที่บ้านทะมอเชิญ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้วบ้านเฮานี่เอง จุดนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของคลังอาวุธสำคัญเลย จากข้อมูลที่ได้มานะครับ F-16 ของเฮาบินเข้าไปอย่างแม่นยำแล้วก็บูม ปล่อยระเบิดลงกลางคลังเป้าหมายแบบพอดิบพอดี เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณชายแดนเลยครับคุณผู้ฟัง ลองนึกภาพตามนะ คลังที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เต็มพิกัด โดนระเบิดอัดเข้าไปเต็มๆ มันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ พังพินาศ การโจมตีจุดแรกนี่ ถือว่าเป็นการทำลายขีดความสามารถทางทหารของฝ่ายนั้นได้แบบจังๆเลยทำให้กำลังสนับสนุนของเขา อาวุธของเขาถูกตัดทอนไปเยอะมาก ยังบ่จบครับ มันมีรอบสอง เป้าหมายที่ สอง อันนี้น่าสนใจมาก เพราะเป็นเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปอีก อยู่ในบริเวณอำเภอพระเนตรพระ จังหวัดบันเตียเมียนเจย เป้าหมายนี้เป็นคลังกระสุนขนาดมหึมาเลยครับคุณผู้ฟัง การเลือกโจมตีจุดนี้มันเป็นการวางแผนที่ฉลาดมาก เพราะอะไรนะครับ เพราะเมื่อคลังกระสุนหลักถูกทำลาย ทหารฝ่ายนั้นที่อยู่แนวหน้าก็เหมือนปืนที่ไม่มีลูก พวกเขาจะยิงตอบโต้ทหารของเราได้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด และผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริง ๆ หลังจากที่ F-16 ของเราปฏิบัติการที่จุดที่ สอง นี้เสร็จสิ้นไป สถานการณ์ภาคพื้นดินก็เปลี่ยนไปเลยครับ การยิงตอบโต้จากฝั่งกัมพูชาเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันเปิดโอกาสให้ทหารบกของเราสามารถเคลื่อนกำลังเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญคืนมาได้สำเร็จ โดยเฉพาะพื้นที่เนิน สามร้อยห้าสิบ และปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นจุดที่ปะทะกันหนักมาตลอด แต่พอการสนับสนุนทางอากาศของเราทำงานได้ผล ทหารราบของเราก็ทำงานง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และสามารถคุมสถานการณ์ได้เปรียบอย่างชัดเจน สรุปง่ายๆก็คือ ปฏิบัติการทางอากาศทั้งสองรอบในวันนี้ มันไม่ได้ทำไปเพื่อความสะใจ แต่มันทำไปเพื่อลดการสูญเสียของฝั่งเรา และเพื่อให้ทหารบกของเราได้เปรียบในการรบภาคพื้นดิน ซึ่งมันก็สำเร็จตามแผนเป๊ะๆเลย อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ตอนบ่ายแก่ๆเขาวันนี้ที่ผมกำลังเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอยู่นี่นะครับ สถานการณ์ตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้ว ยังคงตึงเครียดอยู่ ยังคงเดือดอยู่ แต่ทหารไทยของเราสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ได้ดีขึ้นมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีรายงานข่าวจากฝั่งกัมพูชาออกมาเหมือนกันนะ ว่าการโจมตีของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบไปถึงพื้นที่ใกล้ๆกับเขตพลเรือนของเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลของทั้งสองฝั่งยังคงต่างกันอยู่ ฝั่งเรายืนยันหนักแน่นว่าเป้าหมายคือคลังอาวุธที่เป็นเป้าหมายทางทหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณผู้ฟังก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณติดตามข่าวจากหลายๆแหล่งประกอบกันไปนะครับ เพราะสถานการณ์แบบนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจริงๆ อืม ปฏิบัติการในวันนี้มันแสดงให้เห็นอะไรหลายอย่างเลยนะคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยคือมันแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและศักยภาพของกองทัพไทย ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของชาติทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินหรือทางอากาศทำให้ประชาชนอย่างเราๆรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาได้เยอะเลย ว่ามีคนคอยดูแลบ้านเมืองของเราอยู่ ตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศกำลังส่งกำลังใจไปให้พี่ๆทหารที่อยู่ชายแดนกันอย่างล้นหลามแน่นอน เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือเรื่องความมั่นคงของบ้านเราโดยตรง และแน่นอนว่าสถานการณ์มันอาจจะยังไม่จบแค่นี้ มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้อีกในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า หรือในวันพรุ่งนี้
เอาเป็นว่าการโจมตีด้วย F-16 ในตอนเที่ยงวันนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ในปฏิบัติการที่ชายแดนครั้งนี้เลยครับ มันช่วยให้ทหารของเราพลิกกลับมาได้เปรียบอย่างชัดเจน และแน่นอนว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ผมจะคอยเกาะติดสถานการณ์ และจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ฟังได้ทราบ ทันทีที่มีความคืบหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือน เวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ยังคงน่าจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ